ก็ยังว่าซื้อต่อมื้อนะฮะเอามาเพราะว่าป้าเมียในหังก็จะไปหลักเอา
อืม
จะเป็นไผเอา
ปลาแรกกะลักได้พี่น้องปลาแรกกำลังก็เสีย
อืม
ปลาแดกไปนัว
เกลือ
ปลาแดกเกลือเป็นนัว
เกลือล่ะ อ่า
อืม
เป็นนัวกระทงสามสิบห้าพันผู้ซื้อ
อืม หลักเอาเนาะ
มะเขือก็ทงสาวพัน
อืม
เจ้าละมันหลักของกัน
มาเหมือนครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังตำมะฮุ่งเนาะพี่น้องบ่พรกาสิเอาหนังไปให้เพิ่นเนาะพอหนังก็ซื้อในบ่อนอัน ห้านขายกองเพลแหละเนาะพี่น้อง เด้ จี่หนังกินตำมะฮุ่ง ตอนเที่ยงๆเนาะ เอาอ้าย เผาดำๆแล้วจังมาทุบ เจ้าก็เคยจี่หนังอยู่แล้ววะ
อืม
<laughs>
เอาใส่แก้เล็กใส่ไหม
อืม โอ้ทางไอ้หมกกะ ยำมังหง
น้าหนาบ่หง
บ่มีมีดบ่คือเอาผ้ายำ
บ่มีมีดบ่ได้ถือมีดมา
จักโมงสิเมื่อมื้อนี้
ว่าจักแน่เนาะจักหน่อยนี่แหละ
จักหน่อยบ่
จำหงแล้ว
เอาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะตำมะฮุ่งเพิ่น ตำมะฮุ่งก็ สากกระเบือเพิ่นก็ยาวอหลี
เจ็บมาแต่สารวัน
ผู้คือเห็นมาแต่ไกลแท้นะ
มาแต่สารวัน้
โอ
บ้านหญ้า
นี่ครับพี่น้องซึ่งหนัง แอมกับตำมะฮุ่ง
บ่มีอันบ่วง
หนังนี่ก็เป็นหนังห้านกายห้านขายกองเพลเพิ่นขาย ซื้อนำเพิ่นเนาะ โคกเจ้าหน่วยเดียวนี่บ่
อ่ะเดือนเดียวนี้แหละ
ถือมาแต่ห้องอะนะ
แม่น
อืม สากกระเบือก็เอาไม้ไผ่เนาะ
เอากินนะ <laughs> ไม่ไล่
เบิ่งเบิ่งซีมันก่อน
แม่น
กินอยู่ป่าอยู่ดงคือสิแซ่บอยู่ดอก
เอากันนะ
อืม
จักจางจักนัวเด้อ มากิน
เผ็ด มามาพี่น้องกินอันนี้นำกัน
มาหน่อยก็ตายตัวหนึ่งโอ้แต่สิได้เขาอยากใหายน้ำมือเจ้านี่ น้ำตากำหน่วยแหละให้หายน้ำมา
อืม
มันขยิบ
มาเจ้าของแล้ว
อืม
อืมตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่งเลย
มาเถอะบ่
ที่จะมาไทย
มาเทิกเลยว่าสิเมียนให้มาเพิ่นมาเห่าผัดตายซับ
เหลือเหลืออีกสองตัว
สองโต
มาพันตัวหนึ่ง มานะก็ ให้กินข้าวบ่กิน
กินมีกินเบียงป่ะ
ให้ ให้พักไป พักอะไร
กินผักกะหล่ำ
พักกระหล่ำเลยกระหล่ำเพิ่นแห้งมาก
ลูกมะม้าที่ช่างผัดกินกะหล่ำ
โอ้โหเฮ็ดอะไรเนี่ย
หกหน่วย
โอ้โห
มันจะหน่วยง่าย งั้นบ่ได้ซื้อแล้วค่ะ อืม
เออเอามาคุ้งเข้ามาเอามาเอาม่วงอยู่ตังมาปลูกไว้
อืมม่วง มีแต่ว่าคาแน่ ว่าคาแล้วก็
ขิงเอามาปลูกเลย
ขิง
ขิงเอาปลูกหอกมันก็ได้หอกมาตอด
น้ำพ้นพวกน้ำจีงามเนาะ
อืม
โอ้ย จะนั่นบ่พรมายามเนี่ยจำสิกินมาห่มก็ได้ มาเขียบก็ได้
มะม่วงครับมะม่วงพันธุ์ไทยของไทย
ไปทางอัน บ้านกลางโคกกลางหั่นละเทิงกล้วยเชี่ยวมาแล้วเชี่ยวมาแล้วอยู่แล้วแถวน่ะ บ่ได้ไปหากระเจ้าปีปลายเลย
แล้ว ว่าง
ว่างๆจังไป ให้คนใหญ่มาอยู่ก่อน
แต่ปัจจุบันเบิดแล้วเนาะผม
ว้างเขาหูเนาะ ไปมันบ่ได้ยากดอกเซี่ยวเซี่ยวเลย บ่ถึงครับ พยายามถักแกอ้อยแล้ว เพิ่นก็โทรไปอยู่ตอนน่ะโทรมาให้เพิ่นไป เพิ่นได้มาแล้วบ่อยากไป
มันบอกไปไหน ไปตอนปลูกอ้อยว่า สิซื้อรถเอารถให้ก่อน ตัวหน่อยตัวใหญ่หน่อยปลูกอ้อยไปแล้วออกมาซะ เอาเงินแล้วก็มา
ผู้นี้เพิ่นอยากได้รถ
นัดกันแล้วนัดกันอีก
อ้อ ปืนกินได้หยัง หยังบ่ได้
ทุบไปคือได้แช่น้ำเนาะ
แม่ใช่
คือสิอ่อน
แกงขี้เหล็กเนาะเห็นอยู่ขี้เหล็ก
น้ำเกลือ
บ่ได้กิน
แช่น้ำเกลืออ่อน
แพงก็ย่ำยาก
โตแขว
ผัดมือผัด
แขวดี
มือแล้วอัน ทุบให้กินคนคายอ่ะนางควายดอนแล้วมันอ่อนจังเนาะ
แม่น
คืออ่อนแท้ ก็เลยว่าซื้อมา มันว่าแข็ง ย่านควายดอนแล้วมันอ่อนมาเนาะ
เบิ่งเพิ่นจอดปองปองแป้งแป้งมือเพิ่น
มันเบิด
อืม
เสือเอาเบิดเสือ
เสื้อบักงามๆเนี่ยมาแต่ สวนบักเกเรียนเฒ่าแก่ไปซื้อยาเพิ่น เก็บมาให้เก็บมาให้อืม โทรหาลาวติดอยู่ได้วานนี่หากเราบ่รับ
เลยบอกว่างั้นไปเบิ่งสวนเรา อยากเบิ่งคนคนงานฉีดยา
อะไร
หันเราก็บ่ได้เอาผู้ใดแล้วเราทอดถ่าทองผู้เมียน เพราะมันเป็นงานหมดแหละ มันจะระบอกงานว่าไปเราอยากไปใช้ก็ไปแบบ
อืม
เฮ็ดเองสองผู้เมีย
ไผก็อยากไปอยู่นะหากข่อยบ่ได้ให้เบอร์กับเจ้าเนาะ
หนึ่งให้เราเราก็บ่เอา
ก็ถาม
อ้อน ไปหาหลักหาเล่มของเรา เอานั่นเอานี่ไป เอาเบา
เจ้าก็ย้านผีอยู่บ่ อืม
บ่ย้านได้หมอนี่
ได้ประโยชน์
อืม ย้านหมดคนคนก็ย้านผีก็ย้านหำ ไปอยู่ผู้เดียวเราอยู่บ่ได้ได้แล้วเราย้านได้หำ
อยากจะคนค่ะ ตามมือรอบหลังละข้างล่าง วิธีการทำเขาอยู่จากเขา ให้อยู่บ้านไปยังให้คัก
อ้าบ่กอดไปหลอกเขามื้อน่ะ
บอกเลย
ไปหลอก ว่าห่วงลูก
นะ
ห่วงลูกไปไปหลอกอีกคำ <laughs>
เดี๋ยวห่วงอะไรเนาะ
โอ้ท่านนี้เจ้าว่าดีเนาะเจ้าออกนี่
อืม
จักเลย
คือว่าค่าดาวจับเนาะ
ถ้าน้ำจับ
อ่าเป็นนี้ ให้มันหก เขาบอกคอยจะเที่ยว
อืม
หก
แล้วทางนี้เขาก็แอบหัวเลยทางนี้ก็แอบหัวเนาะ น้ำมันเราตกต่ำในราคาเดือนนี้
โลละสองพัน
ปีนี้ ถือโพดปีก้าอยู่บ้านโลหนึ่งหาพันวันแห่ง หาพันป้ายกับหกพันนะ
เบิ่งกินข้าว
กินมันยัง
บ่อยากว่ะ
กินมันบอลอันนั้นเด้
อืม
ก่อนไปตัดออกใหม่
กินแล้วแล้วก็ไปตัดไม้
กิน
แปดร้อยก็ได้นะ
ข้าวขึ้นชื่อเหรอบ่
ซื้อแล้วเนาะ
เอาแปดสิบ
อืมแปดสิบหรือแปดร้อยอืม
มันมีแต่ติวเด้
เคยขาด
มีแต่ติวตัวนี้ ทนได้ป่ะ
อืม
มาเผ็ด ใหม่มาก็หอบมานำทางเช้าเมื่อยไล่เถื่อเมื่อยเมื่อยไหวอยู่เลย คืออากาศร้อนอยู่หอบหัวใจเต้นปิ๊ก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 ไหวขนาด
มือถือบ่วงเนาะ
อืม
บ่วงเจ้าก็มีอยู่บ่
ไม่รู้ นี่
มีอยู่
ไปซื้อมา
ที่เอาก้านนี่แหละ บ่มีแต่สากนี่แหละ ครกอันนี้ก็เอามาแต่พุ่นได้เนี่ย เอามาแต่ไทยพุ่นได้ครก แม่นเอาธรรมดาอืม
ถูกได้
ทำงานอยู่ไทย
อืม
มาไกลดีเนาะ
ทำมาแต่ มันแก่ผู้สวนเรียน สากอยู่ลาว
เฒ่าแก่ซื้อให้
สากอยู่ลาวโคกอยู่ไทยเอามา
อืม
เพื่อที่ใช้คู่มือนี่ก็เอามาแต่ไทยพุ่นล่ะ มันแซ่บน้ำปลาแดก กระปรุงครับผัก
อ๋อบ่มีน้ำตาลใช่
เอ้าก็เจ้าใส่แหละครบหมดแหละเห็นบ่มันหวานน่ะ
น้ำตาลกระเทียม
กระเทียมก็ใส่สี่หัวบ่
ผ้าเรื่องนั่นใส่ชมตำ
แม่น พาตัวเรืออันนี้บ่แม่น
อืม อันนี้ใส่แกง
บ่ว่า
<laughs> อะไร
ใส่แก้ใส่ละ
เจ๊หมูว่ะ
อืม
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ใส่แก้กับใส่ละเบิ่งรถเขาใช้ต้มตำใช่มีพวกตำมะฮุ่งนี่เนี่ย
เอาแล้ว
อืมมันขี้นัวนะ
โอ้ย
นัว นี่ใส่ละ
ใครซื้อมา
ข่อยนี่ละ
อืม
ใส่ละหมูละงัวก็แซ่บ
ก็ยังว่าซื้อต่อมื้อนะฮะเอามาเพราะว่าป้าเมียในห้างก็จะไปลักเอา
ปลาแรกกะลักได้พี่น้องปลาแรกกำลังก็เสีย
ปลาแดกเป็นนัว
เกลือ
ปลาแดกเกลือแป้งนัว
เกลือละ อ่ะ
อืม
แป้งนัวกระทงสามสิบห้าพันผู้ซื้อ
อืม
ก็เพียง
คือว่าละคนอื่นหิวเนาะ
เนี่ย
เขาก็ลักไปเบิด
เพราะฉะนั้น เราจะไปหาอาหารข้าวใกล้
ร้านค้าผู้ใด
เขาแล้วเขาจะออกไปอีก
มื้อข่อยเมื่อก่อนเจ้าเมื่อเจ้าซื้อเป๊ปซี่มาพอเห็นมาแต่
ปลาแดกเป็นนัวเนาะหมื้อน่ะบักเผ็ด
มะเผ็ด
เสียเบิด
น้ำตาล น้ำตาลกระทงสามหกพันพวก
อ๋อเสียเบิด
หลายอย่าง
เสียหมด
อืม
ครบชุด เริ่มแล้วก็ครบชุด
ให้มันกินกันอยู่หลายมื้อตัวนั้นเนาะ
เอาแล้วทงสิบห้าอันสามสิบห้าทงบักใหญ่
เกือบเดือนหมดแล้ว
ทงโลหนึ่งแหละ
เดือนแล้ว
อืม
อืม วันนี้มะเขืออีกกระทงสาวพันอันนี้ก็อีกสิบห้าไอ้สิบแปดชื่อ ผักเทียมอีกก็สิบพัน
เป็นเดือนสองคนผลกินเนาะพี่น้อง
เดือนบ่ค่อยได้กินดอก
บ่ค่อยได้กิน
อุปกรณ์
บ่เมีย
ดอกซื้อเมื่อ
อุปกรณ์ตำมาเป็นเดือนพุ่นเสียครับ
เสีย
หรือซื้อปลาแดกทงอยู่
อืม
ตลาดละแปดอ่ะ
สิบพัน
สี่ห้าเดือนยังบ่ทันเบิดบ่ค่อยได้กินนะ เฮ้อกินเท่านึง
ยิ่งบ่ค่อยตำส้มตำให้บ่เปลืองเนาะ
แม่น เขาคนก็
สร้างถือนั่นถืออันนี้สิมากิน
อืม
ว่าข่อยถือเมื่อบ่นะข่อยบ่ได้ถือข่อยซื้อมามาให้ซุมเจ้าตำ
อืมอืม
มาก็เห็นแตะขกเราอะ มาเมียนนี้ เราไปเสื่องเมียน
หลักหอมเกลือเพชร
ดีเลยเขาเอาหกไปนำ
บัด เกลือก็เกลือต้มข้างแน่นะฮะ
อืมอืม
ทงสามสิบห้าพันอีกเกลือของไปทงบักงานนึงทางสร้างอ้วนๆแล้วบ่มีผู้ใดดอกมีผู้เดียวแหละเราอะ
หลักเกลือเป็นนัวกันเนาะพี่น้องถ้าคนมีเขาก็จะบ่หลักของกันดอก
เออคำบ่หลักอย่างน้อยคอก็ให้อยู่มันสิกี่ปีบ่น่ะ
ความอึดหิวแหละ นี่เนาะพี่น้องกินอิ่มแล้ววันนี้ ป้าโธ่ แซ่บขนาด ขนาดบ่มีเครื่องครบไอ้นี่ เนาะ
มันแซ่บเฉยเนาะ
อืม
เรากินอยู่ไป
แซ่บแล้ว
บ่มีแต่มักนาว ขาดมักนาว
แม่น เพราะว่ากินแบบ อยู่ไร่อยู่นานี่แซ่บในกลางป่ากลางดง ก็สมกลางป่ากลางดงเลยนะพี่น้องเนี่ย มีแต่
แต่ปลา
มีแต่ป่า